ชื่อว่าพรานบุญ พระองค์จึงขอให้พรานบุญช่วยสังหารพราหมณ์จากมหาปัญจานคร ที่จะย้อนกลับมาทำพิธีอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ให้ ซึ่งพรานบุญก็ยินยอมช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ เพราะเห็นบุญคุณของพระยานาคราชที่ช่วยทำให้เมืองปัญจาละของตนอุดมสมบูรณ์ หลังจากพรานบุญสังหารพราหมณ์จากมหาปัญจานครแล้ว ความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสจากเวทมนต์ชั่วร้ายก็พลันมลายหายไป พระยานาคราชได้ให้แก้วแหวนเงินทองมากมาย เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณแก่พรานบุญ แถมพระองค์ยังทรงรับปากว่า